เป้าหมายของผมคือการที่จะ ได้เข้ารอบ ไปต่อในรอบ ซี
คงเป็นทีมที่ตึงมากขึ้น แล้วก็ทีมที่ติดท็อปของประเทศครับ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแล้วกันครับ ไปให้ไกลที่สุดแล้วกันครับ
บอกอะไรกับคู่แข่ง ก็ระวังตัวสกาเลตไว้ครับ เผลอๆก็จะโดนแดดเอาออฟไปทิ่มหน้าครับ
สี่ชูหนึ่งครับ ส่งสกาเลตอย่างเดียว สกาเลตตัวยิงครับผม ส่งไปเลยครับ
ถ้าเพื่อนฝากความหวังไว้ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ ถ้าทีมฝันฝันไปไกลผมก็พาไปถึงได้ครับ ก็ซ้อมหนักขึ้นครับ จากตอนแรกซ้อมเป็น ทุ่มเอ่อหนึ่งทุ่ม แล้วก็เราเราเริ่มมาซ้อมเป็นบ่ายโมงถึงสี่ห้าทุ่มประมาณนี้ครับ
บอกอะไรกับสกาเลตช่วยแบกทีมด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ครับ ยิงยิงเยอะๆเลยนะครับ
ทีม Aricat ไม่กลัวใครหรอกครับ ถ้าจะมาก็พร้อมซัดหมดครับ
เด่นที่สุดแล้วครับ แดดเข้าไปยิงแบบถือออฟเข้าไปยิงนะครับ
อ๋อ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ก็ฝากเชียร์ Aricat ด้วย แล้วก็ฝากแฟนๆหน้าใหม่ก็มาช่วยเชียร์กันได้ครับ
แบบว่าซ้อมอะไรมาก็อยากให้ได้ใช้ ไม่อยากให้การซ้อมที่ผ่านมามันสูญเปล่า